ไปหาชาวบ้าน อยู่กับเขา เรียนรู้จากเขา วางแผนกับเขา ทำงานกับเขา เริ่มจากสิ่งที่เขารู้ สร้างจากสิ่งที่เขามี สอนโดยชี้ให้เห็น เรียนรู้จากการทำ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อเป็นแบบแผน ไม่ใช่สิ่งละอันพันละน้อย แต่เป็นระบบ ไม่ใช่ทำทีละอย่าง แต่ใช้หลักผสมผสาน ไม่ใช่ตามใจ แต่ช่วยให้เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่โอบอุ้ม แต่ช่วยให้สร้างพลัง จากแนวคิดสำคัญจุดประกายความคิดในการก่อตั้งหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตอาสาสมัครในปี 2512 ให้กับศาสตราจารย์ดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์ จนนำไปสู่การส่งบัณฑิตอาสาสมัครออกไปเรียนรู้ทำงานพัฒนาร่วมกับประชาชนในชนบท ต่อเนื่องยาวนานเกินกว่าครึ่งศตวรรษ ภายใต้แนวคิดตามปรัชญาการศึกษา Service Learning คือการเรียนด้วยการทำงานบริการชุมชน สร้างบัณฑิตให้มีความรู้ในงานพัฒนาที่มีทักษะ ประสบการณ์ และความเข้าใจความแตกต่างของประชาชนในชนบท ที่ยังมีความจำเป็นและเป็นที่ต้องการทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งนี้การพัฒนาที่ผ่านมาได้สร้างความไม่เป็นธรรม จากการกระจายผลประโยชน์ของการพัฒนาที่ไม่ทั่วถึง กระจุกอยู่กับคนกลุ่มน้อยนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำไม่เท่าเทียม และไม่เข้าใจกัน สะสมก่อตัวขึ้น เป็นความขัดแย้งทางการเมืองที่เรื้อรังยาวนาน และนับวันที่ความเหลื่อมล้ำไม่เป็นธรรมเหล่านี้จะขยายเพิ่มขึ้น มหาบัณฑิต การปฏิบัติการพัฒนามีเป้าประสงค์เพื่อสร้างบัณฑิตให้เป็นมหาบัณฑิตที่มีทักษะขั้นสูง ด้านการปฏิบัติการพัฒนา นักศึกษาในหลักสูตรนี้จะเผชิญกับโจทย์ปัญหาด้านการพัฒนาในพื้นที่จริง ที่ต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ และความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในลักษณะบูรณาการข้ามศาสตร์ เพื่อออกแบบและดำเนินโครงการด้านการพัฒนา ซึ่งเป็นการเรียนรู้โดยมีโครงการพัฒนาและปัญหาเป็นฐานราก Project Based and Problem Based Learning และลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในการให้บริการชุมชน ภายใต้การดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ของคณาจารย์จากหลากหลายสาขา ผู้มีความรู้และประสบการณ์ระดับสูงด้านการพัฒนา เมื่อสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรมหาบัณฑิต จะเป็นผู้มีคุณสมบัติสามารถปฏิบัติงานพัฒนาในระดับผู้กำกับ ดูแล รับผิดชอบโครงการแผนงาน มีความริเริ่มสร้างสรรค์ สามารถออกแบบกระบวนการพัฒนา และพร้อมที่จะเผชิญสถานการณ์ที่เป็นจริง โดยมีคุณลักษณะสำคัญ 3 ประการ มีสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม รักความเป็นธรรม พร้อมที่จะเป็นผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 2. มีความรู้ในลักษณะพหุสาขาวิชา สามารถทำความเข้าใจ อธิบายปรากฏการณ์ทางสังคม มีความริเริ่มสร้างสรรค์ในการออกแบบกระบวนการและนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา 3. สามารถทำงานร่วมกับประชาชนในพื้นที่ที่มีความหลากหลาย แตกต่าง และซับซ้อนทางวัฒนธรรมได้ มหาบัณฑิตของหลักสูตรจะเป็นผู้เข้าใจและมีสำนึกข้ามชนชั้น สามารถปฏิบัติการพัฒนาโดยเชื่อมโยงการพัฒนาจากหลากหลายมิติ เป็นส่วนหนึ่งของพลังขับเคลื่อนนำพาประเทศไทยให้สามารถบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน